ขอบคุณครับท่านประธาน ท่านประธานที่เคารพผมณัฐวุฒิ บัวประทุมผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลคนจังหวัดอ่างทอง ก่อนที่จะผมจะเข้าสู่เนื้อหาของการอภิปรายผมต้องขออนุญาตท่านประธานทวนการวินิจฉัยของท่านผู้ทำหน้าที่ประธานก่อนหน้านี้ที่ท่านได้กรุณาให้แนวทางว่าผมเองซึ่งขออภิปรายในร่างพระราชบัญญัติแก้ไขเพิ่มเติมประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ตั้งแต่วันที่เก้ากุมภาพันธ์ที่ผ่านมายังมีสิทธิ์ที่จะอภิปรายดังกล่าวอยู่และผมยังไม่ได้ใช้สิทธินั้นซึ่งตรงกันกับที่เมื่อสัปดาห์ที่แล้วท่านผู้ทำหน้าที่ประธานก็ยืนยันดังกล่าวครับ ในขณะเดียวกันครับนอกเหนือจากเนื้อหาของประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ที่ผมอภิปรายผมเองก็ต้องขออภิปรายโต้แย้ง มติคณะรัฐมนตรีที่ส่งมายังสภาแห่งนี้ที่มีมติไม่รับหลักการร่างพระราชบัญญัติคู่ร่างพระราชบัญญัติแก้ไขเพิ่มเติมประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์และจะขออภิปรายเลยไปถึงร่างพรบคู่ชีวิตทั้งสองฉบับประกอบกันด้วยครับ ท่านประธานครับ ผมต้องขอโทษ ต่อพี่น้องประชาชน ที่ฟังการอภิปราย อย่างสุดซึ้ง ว่าในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ผมเองเป็นฟันเฟืองเล็กๆครับ เป็นคนหนึ่ง ที่ถึงแม้เพศสภาพโดยกำเนิดของผม และเพศสภาพในปัจจุบันของผมนั้นเป็นชาย แต่แน่นอนความเป็นเพศวิถีหรือ sexuality ของผม มิไม่ได้จำเป็นที่จะต้องเป็นชายเสมอไป วันนี้ผมเป็นเช่นนี้พรุ่งนี้อาจจะเป็นอีกแบบหนึ่งนั่นไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรครับในเชิงวิทยาศาสตร์และในเชิงความเป็นจริง แต่ต้องขอโทษเพราะว่าในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ต่อเนื่องจากปีถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นั้น พวกผมอ่อนด้อยด้วยประสบการณ์ครับ พวกผมเห็นแต่เพียงว่าการต่อสู้ของพี่น้อง แอล จี บี ที วันนั้น ซึ่งกลายมาเป็นพี่น้อง แอล จี บี ที คิว พลัส Non-Binary Queer อื่นๆในวันนี้นั้น เราทำได้แต่เพียงการร้องขอ การรับรองจากรัฐบาล ที่ไม่เคยเกิดขึ้นจริง ผมต้องเอ่ยชื่อหกคนครับ ที่มีคุณูปการ ต่อการเคลื่อนไหวในการยกร่างพรบคู่ชีวิตในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ท่านที่หนึ่งก็คือพลตำรวจเอกวิรุณฟื้นแสน อดีต สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคเพื่อไทยในนามกรรมาธิการกฎหมายสิทธิมนุษยชนณขณะนั้น ท่านที่สองคือสสวิรัตกัลยาสิริจากพรรคประชาธิปัตย์ ซึ่งวันนี้ท่านได้ร่วงรับไปแล้ว ท่านที่สามคือพันตำรวจเอกนรัตน์ เศวตนันท์ อดีตอธิบดีกรมคุ้มครองสิทธิ และเสรีภาพ ท่านที่สี่คือนายแพทย์แท้จริง สิริพานิชท่านอดีตกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งประเทศไทย ท่านที่ห้าคุณนายนาสุภาพึ่งซึ่งเป็นหนึ่งอดีตกรรมการสิทธิมนุษยชนเช่นเดียวกันและท่านที่หกคือคุณอัญชนาสุวรรณานนท์ ทั้งหกท่านและเครือข่ายอีกมากมายครับที่ได้ช่วยกันยกร่างพรบคู่ชีวิตเมื่อปีสองร้อยห้าสิบห้า เพราะเราไม่อาจรอคอยสิ่งที่จะเป็นการรับรองสิทธิ์ให้กับพี่น้อง แอล จี บี ที ในประเทศได้อีกแล้ว แต่ที่ต้องเอ่ยคำขอโทษเพราะ วันนี้เรามั่นใจ ว่าสิทธิของพี่น้อง แอล จี บี ที ที่พวกท่าน ไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลใด ไม่ว่าจะเป็นข้าราชการคนใด ไม่ว่าจะเป็นนักการเมืองคนใด ไม่อาจพรากสิทธิ์เหล่านี้จากพวกเขาไปได้อีกแล้ว ผมยืนยัน ว่าผมไม่อาจที่จะปล่อยให้ร่างพระราชบัญญัติคู่ชีวิตผ่านสภาแห่งนี้ได้ ผมต้องขอโทษเป็นประการที่สองครับ ที่วันนี้ เราไม่อาจแสดงให้สภาแห่งนี้เห็นว่าเส้นทางที่ท่านกำลังจะทำนั้นเป็นการเดินกันคนละซอย ที่ไม่มีทางบรรจบกัน ไม่มีทางที่ปลายซอยจะกลับมาชนกันได้ และเราจะเสียโอกาสเช่นนี้ไปอีกนาน เพราะว่าวันนี้เราตระหนักแล้วล่ะว่าถ้าสิทธิมนุษยชนคือความเท่าเทียมกันของผู้คน ไม่มีทางเลือกอื่นนอกเหนือจากการแก้ไขในประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์โดยเฉพาะอย่างยิ่งในมาตราหนึ่งสี่สี่แปด มาตราหนึ่งสี่สี่แปดเขียนไว้สั้นๆชัดเจนครับว่าการสมรสจะทำได้ต่อเมื่อชายและหญิงมีอายุสิบเจ็ดปีบริบูรณ์ การแก้ไขรอบนี้เราขอปรับแก้ในสองเงื่อนไขด้วยกัน เงื่อนไขที่หนึ่งก็คือการปรับแก้ว่าการสมรสจะทำได้ต่อเมื่อบุคคล และบุคคล มีอายุครบสิบแปดปีบริบูรณ์ นั่นคือสิทธิในการสมรสและสิทธิในการก่อตั้งครอบครัวที่ไม่อาจย้อนกลับหรือถอยไปล้าหลังกว่านี้ได้ ในขณะเดียวกันครับ ผมคิดว่าจำนวนที่ที่ติดตามการอภิปรายหรือติดตามการยกร่างการแก้ไขประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์สมรสเท่าเทียมนั้น เป็นจำนวนนับที่มีประวัติการของสภาแห่งนี้จนต้องมีการบันทึกไว้ ท่านทราบไหมครับว่ามีพี่น้องหนึ่ง หนึ่งล้านสองแสนคนเศษ ที่เข้าไปกดดูเว็บไซต์ของสภาดังที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน และผมเชื่อว่า ในอนาคตก็อาจจะไม่เคยเกิดขึ้นอีก ท่านทราบไหมครับมีพี่น้องกว่า ห้าหมื่น คนที่มารวมตัวกันโดยไม่ได้นัดหมาย ไม่ต้องมีการใช้งบประมาณรัฐไปจัดอบรมจัดสัมมนาจัดระดมรับฟังความคิดเห็นไม่ต้องเขียนเว็บไซต์ ไม่ต้องไปบอกให้ข้าราชการสำนักงานยุติธรรมจังหวัดไปทำในแต่ละพื้นที่ อีกกว่า ห้าหมื่น คนที่เขาเข้ามาสนับสนุนร่างการแก้ไขประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์สมรสเท่าเทียม แต่เสียงเหล่านั้นท่านไม่ได้ยิน นั่นคือประเด็นที่หนึ่งที่ผมอยากจะยืนยันในเชิงหลักการ ประเด็นที่สองท่านประธานครับ ประเด็นที่สองก็คือมติคณะรัฐมนตรีครับต้องขอประทานโทษที่ต้องใช้เวลาจริงๆครับผมรอมาถึงกว่า สี่ห้า เดือนด้วยกัน คณะรัฐมนตรีมีมติเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พูดง่ายๆก็คือไม่รับหลักการร่างสมรสเท่าเทียม มีหน่วยงานที่ท่านไปรับฟังความคิดเห็นท่านขอไปหกสิบวันแต่ท่านไปจัดประชุมวันเดียวคือเจ็ดมีนาคม ความจริงท่านควรจะเขียนด้วยนะครับว่าประชุมระหว่างเวลาเท่าไหร่ถึงเท่าไหร่ ผมก็จะได้ทราบว่าท่านใช้เวลารับฟังความคิดเห็นกันมากน้อยขนาดไหน แปดหน่วยงานเห็นชอบให้รับหลักการ สองหน่วยงานไม่ขัดข้อง มีแต่เพียงหนึ่งหน่วยงานเท่านั้นที่ไม่เห็นชอบซึ่งเดี๋ยวผมจะลงรายละเอียดต่อว่าเหตุผลของเขาฟังขึ้นหรือไม่ แปดหน่วยงานด้วยความเคารพครับ ไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานด้านสังคมไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานระหว่างประเทศซึ่งมีการระบุถึงหลักการยอกยาการ์ตาอย่างเป็นทางการเป็นครั้งแรก ในขณะที่รัฐไทยปฏิเสธการรับหลักการยอกยาการ์ตาซึ่งเป็นสิทธิของผู้มีความหลากหลายทางเพศอย่างเป็นทางการมาโดยตลอด ตกลงกฤษฎีกาใหญ่กว่าใครในนี้หรือไม่ สามเหตุผลที่ท่านให้ครับ หนึ่งท่านอ้างคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญที่ ยี่สิบทับสองร้อยหกสิบสี่ ผมคงไม่มีเวลาลงรายละเอียดแต่ผมขออ้าง คำวินิจฉัยของศาลประชาชน ซึ่งวันนี้พี่น้องประชาชนมารออยู่คณะวินิจฉัยคณะตุลาการประชาชน หนึ่งทับสองร้อยหกสิบห้า ระบุชัดเจนครับ ว่ามาตราหนึ่งสี่สี่แปดนั้นขัด รัฐธรรมนูญ ระบุชัดเจนว่าการแก้ไขประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์เป็นทางเลือกเดียว ที่จะรับรองสิทธิของการสมรสอย่างเท่าเทียมกันนั่นคือเหตุผลที่หนึ่งที่ท่านให้ซึ่งศาลรัฐธรรมนูญไม่เคยบอกว่าจะต้องออกเป็นร่างพรบคู่ชีวิตเท่านั้นนั่นท่านต้องตอบ ข้อที่สองในการอธิบายครับท่านอ้าง ว่าการที่พรรคก้าวไกลขอแก้อายุคนสมรสเป็นสิบแปดคนนั้น ดูจะเกินเลยไปหน่อยนะ ท่านไม่ฟังนักสิทธิเด็กของประเทศนี้เหรอครับ เราบอกว่าเด็กเราโตเร็วจังนะอย่าเพิ่งให้เขาเข้าสู่การสมรสอย่าเพิ่งให้เขามีลูกอย่าอย่าอย่าให้เขาไปท่องค่านิยมสิบสองประการ แต่ผมพวกผมขอขยับสิบแปดปีตามหลักการอนุสัญญาว่าด้วยสิทธิเด็กตามหลักการที่คณะมนตรีสิทธิมนุษยชนแห่งสหประชาชาติติงมา บอกให้สมรสที่สิบแปดปีท่านบอกโอ๊ยเอาแค่สิบเจ็ดก็พอ ตกลงท่านเอาแบบนั้นจริงๆเหรอท่านตอบเด็กทั้งประเทศยี่สิบล้านคนได้ใช่ไหมครับว่ารัฐไทยจะเอาแบบนั้น เหตุผลที่สามเป็นประเด็นปลีกย่อยครับ ประเด็นที่สามเป็นประการสุดท้ายท่านประธานครับ พรบคู่ชีวิต ของพรรคประชาธิปัตย์ มีนัยยะที่แตกต่างกับพรบคู่ชีวิต ของรัฐบาลเป็นอย่างยิ่ง ผมชี้ให้ท่านเห็นสั้นๆว่าขณะนี้ท่านกำลังจะสร้างกฎหมายสามระบบซึ่งเราชี้ตั้งแต่เช้าแล้วว่าหลักการไปด้วยกันไม่ได้ ไม่ใช่ทำนองเดียวกัน หนึ่งคือคู่สมรส สองรัฐบาลขอเป็นร่างพรบคู่ชีวิตของคู่รักเพศเดียวกันเท่านั้น สาม พรรคประชาธิปัตย์เสนอพรบคู่ชีวิตของคนทุกเพศ เอ๊ะรอบนี้มาแปลก ท่านไม่เห็นขออุ้มไปศึกษาหลักการหกสิบวันก่อนนะครับ แปลกเนาะ ท่านตอบนิดนึงว่าทำไมท่านไม่ขอไปศึกษาก่อน แต่ผมแอบเชียร์เล็กๆและผมคงต้องมาพิจารณาดูว่าร่างของพรรคประชาธิปัตย์นั้นน่าสนใจอย่างไร แต่ในภาพรวมก็แล้วแต่ครับผมสรุปแบบนี้ท่านประธานครับ เราไม่อาจย้อนกลับไปในกาลเวลาแบบใดๆได้อีกแล้วครับ นักเขียนชาวอินเดียนอเมริกันท่านหนึ่งชื่ออโรกเวทเมนอน เขียนไว้ในหนังสือ Beyond the Gender Binary คำนี้ท่านท่านรัฐมนตรีรู้ไหมครับ Binary แปลว่าอะไร queer แปลว่าอะไร Non Binary แปลว่าอะไร Beyond the Gender Binary หรือฉบับแปลไทยแด่การผลัดทิ้งซึ่งหญิงชายแด่ความลื่นไหลที่ผลิบาน ความหลากหลายทางเพศเป็นส่วนสำคัญยิ่งยวดของการดำรงอยู่ของมนุษย์เช่นเดียวกับชีวิตอื่นๆบนโลกใบนี้มันเป็นเช่นนั้นเสมอมาและจะยังคงเป็นอยู่เช่นนั้น เสมอไป พรรคก้าวไกลยืนยันว่าและผมในฐานะคนที่มีส่วนร่วมยกร่างพรบคู่ชีวิตมาตั้งแต่ต้นซึ่งต้องขอประทานโทษต่อพี่น้องประชาชนที่เราไม่หนักแน่นพอในสิทธิมนุษยชนในวันนั้น ยืนยันว่าสมรสเท่าเทียมเท่านั้นคือการตอบโจทย์ของการเคารพต่อศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ของคนทุกคนในประเทศแห่งนี้พรบคู่ชีวิตไม่มีทางไม่เหมือนไม่ใกล้เคียงและไม่อาจตอบโจทย์ของความเท่าเทียมดังกล่าวได้ครับขอบคุณครับท่านประธานครับ
ครับ ต่อไป